ให้เสียงภาษาคนโดย Cat slave สองสี่ รอบนี้ผมกดมาในโหมดธรรมดา เพราะผมแค่อยากเล่นอะไรที่มันไม่ใช่แท้งบ้าง และผมก็ได้ Rourke มา ผมหยิบ Rourke มาในตำแหน่ง carry แต่ผมรู้สึกเหมือนผมอยู่ offlane และผมว้าเหว่มากๆ เพราะว่า support ผมเอาแต่อยู่กับฟาร์มป่า แต่ถึงแม้ผมจะอยู่เลนคนเดียว แต่ผมก็พร้อมบวกทุกเมื่อ ไม่ว่าใครหน้าไหน เอาละทาร่าก่อนเลยคนแรก คราวนี้ฮายาเตะเขากำลังตีนกอยู่ แต่ผมบอกเลยว่าเขาไม่ได้นกง่ายๆแน่ เป้ง เรียบร้อย ผมลัดเข้ามาได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจ เขาทำหน้าตาส่ายไปส่ายมา และตอนนี้ในป่ามันจะมีประเด็น แต่ผมไม่สน ผมอยากตี creep ทันใดนั้นทาร่าโผล่ออกมา ผมเลยยัดเข้าไปอีกหนึ่งเม็ด และยิงต่อเรื่อยๆ เพื่อที่จะบอกให้เขารู้ว่า ผมไม่กลัวใคร ตอนนี้ผมต้องรีบเคลียร์ creep แล้วก็ไปช่วยเพื่อนผมแล้ว เพื่อนผมกำลังนัวกันอยู่ในป่า เอาละเร็วหน่อย เร็วหน่อย ผมมาแล้ว ผมเปิด skill หนึ่งวิ่งมา และชนที่หลังอีกนิดป๊อก กระดูกเขาลั่นเลย ผมยิงเขาต่อเนื่อง แต่ผมทำอะไรเขามากกว่านี้ไม่ได้ ผมจึงถอยออกมารอจังหวะเข้าไปใหม่ และโอกาสผมก็มา ใช่ ทาร่า ผมเข้าไปยิง เป้ง เป็นหนึ่ง kill ของผม แต่ผมก็ต้องแลกกับปลาไหลที่กลายเป็นซาชิมิจานโต ตอนนี้ผมกำลังรอเพื่อนผมกลับบ้านก่อน และผมค่อย warp แต่ทันใดนั้น อีกนิดโผล่มา ผมจึงโผล่ไปเบิ้ลหน้าเขา เป้ง เรียบร้อย ผมยิงเขาหนวดกระจุยเลย และก็อีกครั้งที่ทาร่าโผล่มาตุ๋ยผมตอนที่ผมกำลังตี creep เอาละคราวนี้ผมไม่กลัวแล้ว ผมยัดเขาเอาถึงตาย มาสิ คราวนี้เขาไม่รอดแน่ และในที่สุด กลายเป็นศพ แต่นาครอสแค้นมากเขาจะมาไล่ฆ่าผม แต่ผมรอดมาได้ เพราะความช่วยเหลือจากเลนกลาง Thank you my friend แต่เมื่อผมกลับมาใหม่ ผมหาเรื่องทะเลาะกับทุกคนไปทั่ว แต่ไม่มีใครอยากตีกับผมเลย ผมจึงมารอตี creep และหลังจากนั้นทาร่าเข้า fight ผมคิดเลยว่า เอาละ fight เริ่มขึ้นแล้ว แล้วจู่ๆฮายาเตะก็พุ่งมาตรงหน้าผม ให้ผมเอาหน้าไม้ยัดหน้า หลังจากนั้นตามด้วยทาร่า และอีกนิดก็รอดไปได้อีกตามเคย ตอนนี้เราต้องแยกย้ายกันหนีแล้ว ทางใครทางมันนะเพื่อน และเมื่อผมกลับมาใหม่ เอาละผมกำลังอ้อมไปที่แนวหลัง และผมเจอกับนาครอส แต่เขาทำอะไรผมไม่ได้ ผมจะแค่ยิงเข้าไป จากนั้นผมเปลี่ยนเป้าหมายไปฆ่าฮายาเตะแทน และเรียบร้อย ผมวิ่งกลับมาหวังจะฆ่าอีกนี่อีกตัวหนึ่ง คราวนี้เขาไม่รอดแน่ แต่ผมเองก็ไม่รอดเหมือนกัน ยังดีที่เพื่อนผมแก้แค้นให้ผมโดยการฆ่าอีกนิด แล้วก็ตายตามผมมา และเมื่อผมกลับมาใหม่ นั่นไงไฮเตะกำลังตีนกอยู่ ผมรอโอกาสที่จะลัดเขาอีกรอบ มันเขาจะรู้ตัว แต่มันขัดขวางผมไม่ได้ ผมวิ่งออกมาลาดนกเขาเรียบร้อย ตอนนี้เขาเครียดแค้นผมมาก ผมรู้ได้ทันที ผมรู้จักสายตาของเขา เอาอีกแล้ว เมื่อผมกลับบ้านและกลับมาใหม่ จะต้องมีคนบวกกัน แต่คราวนี้ผมต้องเกี่ยวนาครอสกลับมาให้เพื่อน เรียบร้อย ผมได้นาครอสกลับมา การตายของเพื่อนผมจะไม่เสียเปล่า แต่ผมก็ต้องทิ้งป้อมนี้ไป เพราะผมก็กันไม่อยู่แล้ว เอาอีกแล้ว ทุกครั้งที่ผมกลับบ้านไปและกลับมาใหม่ เพื่อจะต้องบวกกันตลอด เอาละ ตอนนี้ผมต้องทำหน้าที่ของ carry ผมแล้ว ไล่คิวแทงยังไงเล่า เรียบร้อย คราวนี้ผมพาคิวกรอสมาขโมย creep เมื่อขโมย creep เสร็จแล้ว ผมก็กำลังวิ่งกลับบ้าน แต่ผมโดนดักตีก่อน สวยแล้ว ผมสู้สุดใจ และผมรอด คราวนี้เป็นโอกาสสวนกลับของผม ผมเก็บนาครอสก่อน และหลังจากนั้น ก็ตามด้วยแกล็ก แต่เดี๋ยวเขามี ulti ผมต้องหนีก่อน และกลับไปใหม่ ผมได้การช่วยเหลือจากเปน่าด้วย skill heal ที่เหมือนอยู่ในบ่อ เอาละผมฆ่าแกล็กแล้ว จากนั้นผมตาย คราวนี้ผมกำลังไปที่เลนบนเพราะเห็นแกล็กเขากัน creep อยู่ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่านี่คือแผนการของแกล็กในการดึงพวกเราออกจากเลนกลาง และไม่ให้ดันบ้านของเขาช่างเป็นแผนการที่แยบยลแต่เขาไม่รอดแน่ และสุดท้ายเขาระเบิดตาย และมันเป็นอีกแล้ว ทุกครั้งที่ผมกำลังจะไปเก็บ object หรือทำอะไรที่เป็นส่วนรวมของทีม เพื่อนๆต้องบวกกันตลอด และคราวนี้บวกกันที่เลนบนหน้าป้อมศัตรูผมมาแล้ว และผมลาดทาร่าจากคิวกรอสตอนนี้พวกเรากำลังขึ้นบ้านกันแล้ว และทันใดนั้น นาครอสเขาโผล่มาล้วงผม บ้าเอ้ย ผมโดนนาครอสล้วงตาย และนั่นหมายถึงเราขึ้นบ้านต่อไม่ได้ และเมื่อผมเกิดมาใหม่ ผมกลับมาพร้อมดูดเลือดใหญ่ ผมกะจะเซอร์ไพรส์ศัตรูทุกคนที่เข้ามาล้วงผม แต่บ้าเอ้ย ผมเสียเลือดไปครึ่งหลอดแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ผมเตรียมกดดูดเลือดใหญ่ แต่ไม่ทัน กรอบผมหายเร็วเกินไป และเมื่อผมกดไม่ทัน เอาละลาก่อนนะดูดเลือดใหญ่ ผมคายทิ้งแล้วออกถุงมือธานอสต่อทันที ตอนนี้นาครอสฝั่งนั้นเขาแหลมไปตายแล้ว เอาละผมจะทำการขึ้นไฟจบบ้าน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ง่าย เพราะผมอยู่กับเปน่าแค่สองคน และ damage มันไม่เพียงพอแน่ๆต่อศัตรูสี่ตัว หลังจากนั้นเปน่าโดนลากไปกิน และผมช่วยอะไรเขาไม่ได้ คราวนี้เพื่อนมาช่วยแล้ว จบเกมกันเลย เหมือนเป็นเรื่องปกติที่ฮายาเตะจะชอบมาปิดท้าย เหมือนเป็นตำรวจไทย และคราวนี้ เราชนะแล้ว เมื่อ creep เข้าบ้านและคิวกรอสตีบ้าน นั่นคือจุดจบ เรียบร้อย นาครอสก็กันไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่บ้านของเราปลอดภัย